ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา อธิบายเรื่องการดูพระเนื้อดินรุ่นใหม่ๆนะครับ ประมาณ แปดสิบ ปีอะไรประมาณนี้ครับอันนี้หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะครับอันนี้ก็มี ในรูปนี้ก็มีสององค์ด้วยกันนะครับ หลักการดูเนื้อดินดิบ ก็อยู่ในหลักการเดียวกันกับดินดิบทั่วไปนะครับแต่ว่ากรณีของหลวงพ่อปานนี้ จะถือว่าเป็นพระใหม่ๆเพราะฉะนั้นพัฒนาการก็ยังใหม่ๆอยู่นะฮะ ความใหม่ๆเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากครับที่ว่าง่ายเพราะว่า พัฒนาการเขาจะยังไม่ซับซ้อนครับ ทุกอย่างจะเห็นชัดๆตรงๆนะครับ ที่ว่ายากก็คือ ความหลากหลายของเนื้อยังไม่มากนะครับนะเพราะฉะนั้น ใครที่ดูความหลากหลายก็อาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ชั้นง่ายๆตรงๆนี้จะเห็นได้ง่ายครับในกรณีหลวงพ่อปานนะครับ ผมจะให้ดูองค์แรกนะครับอันนี้ขี่ไก่หลังยันนะครับขี่ไก่หลังยันเนี่ยลักษณะพุทธศิลป์ก็จะไม่ค่อยเหมือนกับขี่ไก่ทั่วไปนะครับจะแตกต่างนิดหน่อยนะฮะ เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปดูพุทธศิลป์มากนะครับมาดูนี่เนื้อครับ ลักษณะเนื้อหลวงพ่อปานเนี่ยลักษณะเด่นของเขาก็คือเหี่ยว ฉ่ำ นวลนะครับที่ดูง่ายที่สุดนะครับ ก็คือลักษณะการงอกของน้ำว่านนะครับ และปูนนะครับปูนและน้ำว่านที่งอกมาจากส่วนผสมในดินเนี่ยครับก็จะมีนวลๆเห็นไหมฮะนวลๆนะฮะนวลๆอยู่ทั่วไปนะครับทุกจุดนวลๆอันนี้คือปูนนะครับ กับสีของส้มๆแดงๆนะครับอันนี้คือสีของน้ำว่าน ลักษณะของน้ำว่านแล้วก็สีของปูนเนี่ยนะจะงอกอยู่ทั่วไปลักษณะอย่างนี้ครับ จะมีความนุ่มนวลเห็นไหมฮะความนุ่มนวลและหลากหลายในแต่ละจุดไม่เหมือนกันเลยนะครับจะมีความหลากหลายแต่ว่าในพระงานฝีมือนั้น ถ้าเขาไม่ชุบแป้งมาก็เป็นการทาสีครับ เป็นการทาสีแต่งสีมาจะไม่มีความนวลแบบหลากหลายแบบนี้นะครับจะมีความแข็งแข็งทื่อๆนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะไม่เห็นความฉ่ำที่เป็นการงอกของปูนดิบนะครับ ในการงอกของปูนสุกนะครับประทานโทษ การงอกของ ปูนสุกผสมกับน้ำมัน ที่อยู่บนสันนะครับ นะการงอกของ เนี่ยบนสันเนี่ยจะเห็นการงอกขึ้นเต็มไปหมดเลยครับในทุกจุดที่เป็นสันนะครับ ไม่ว่าตรงไหนก็ตามนะฮะเดี๋ยวภาพซูมจะชัดขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพกว้างนะครับ ภาพกว้างทั่วไปจะเห็นชัดเจนนะฮะในทุกจุดจะมีการงอกและมีความนวลนะฮะ ลักษณะพื้นฐานของพระหลวงพ่อปานก็จะเป็น แบบนี้ทั้งหมดเลยคือมีความนวลนุ่มๆนะนวลนุ่มๆแบบหลากหลายอยู่ในเนื้อนะครับอยู่ในเนื้อชั้น ชั้นต่ำๆนะครับแล้วก็มีความฉ่ำอยู่บนสันนะฮะ และจะเห็นการ จะอาจจะมีรอยบิ่นรอยกระเทาะนิดหน่อยนะฮะจะมองเห็นเนื้อดินอยู่ข้างในครับ ลักษณะอย่างเงี้ยฮะในพระเกเขาจะไม่ค่อยทำอะพระเกจะเป็นพระพลาสติกอัดมา ซึ่งจะเห็นเป็นเรียบๆมันๆธรรมดาครับไม่ค่อยมีลักษณะ กร่อนงอกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองดู ภาพด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเห็นลักษณะของความ ความพรุนนะครับความพรุนความเหี่ยวความงอก ของทั้งน้ำมันและปูนนะครับน้ำมันนะฮะเห็นไหมฮะน้ำมันขึ้นมาเป็นเม็ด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 แถวแถวบนสันนะครับแล้วปูนอยู่ในร่องข้างล่างนะฮะ แล้วก็มีคราบน้ำว่าน นวลนวลโดยทั่วไปนะฮะนวลนวลเหลืองเหลืองโดยทั่วไปเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าคำว่าเหมือนเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือลักษณะนวลนวลเหี่ยวเหี่ยว ในแต่ละจุดจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่หลักการเดียวกันนะครับเนี่ยฮะคือหลักการดูพระหลวงพ่อปานนะฮะด้านหลังนะตอนนี้จุกนะครับสำคัญมากเลยครับจุกอุด หลวงพ่อปานตำบลเนี่ยคือลักษณะเดียวกับกับการดูพระเนื้อผงนะครับเช่นหลักสามหกสองครับ มีการงอกของปูนนะครับมีการงอกของปูนดิบปูนสุกและน้ำมันนะฮะสังเกตนะครับปูนดิบเป็นใสๆอยู่ข้างบนนี้ฮะแล้วก็ปูนสุกนวลๆอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีน้ำมันล้อมๆปูนดิบอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยคือหลักไอ้ตรงนี้กระเทาะไปนิดหนึ่งนะฮะกระเทาะก็จะมีการงอกเห็นไหมฮะ กระเทาะก็จะงอกไอ้ส่วนที่ไม่กระเทาะก็จะงอกแบบหนึ่งนะฮะงอกเก่าส่วนที่กระเทาะไปแล้วก็จะงอกใหม่เห็นไหมฮะอันเนี้ย ลักษณะแบบนี้เขาก็ทำเกไม่ได้ครับทำเกไม่ได้เลยครับที่ส่วนที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเอาปูน ขาวๆหรือกาวขาวๆมาโปะ จะไม่มีลักษณะการงอกแบบนี้ครับเนี่ยฮะลักษณะการงอกเนี่ยเห็นไหมฮะ เอ่อฉ่ำๆนะฮะ เหลืองๆแล้วก็นวลๆอยู่ที่พื้นนะฮะที่ผิวพื้นก็ไม่ใช่ว่านวลอย่างเดียวนะครับมันมีความฉ่ำแทรกอยู่ในความนวลนะฮะ แล้วก็บนยอดเนี่ยก็จะมีความนวลแทรกอยู่ในความฉ่ำหลักการเดียวกันการดูผ้าเนื้อผงนะครับเนี่ยฮะนี่การดูจุกนะฮะดูจุกพวกกลุ่มหลวงพ่อปานนะครับ เพราะฉะนั้นพอพอดูด้านจุกด้านบนซึ่งสำคัญนะฮะก็ไปดูส่วนที่อยู่ด้าน ด้านข้างเห็นไหมฮะด้านข้างก็จะมีลักษณะการงอกเหมือนกันงอกของอะไรครับ งอกของน้ำมัน นะฮะน้ำว่านแล้วก็ปูนนะครับแล้วก็มีความพรุนของเนื้อนะครับความพรุนของเนื้อที่เป็นธรรมชาติเลยครับในพระเนื้อเอ่อที่เขาแต่งมาเนี่ยจะเรียบกริบเลยครับแล้วก็มีการทาสีครับ ว่าเป็นดินอัดไอ้ไม่ใช่ดินสังเคราะห์นะครับเป็นพวกสารสังเคราะห์ที่ผมเรียกว่าพลาสติกนะครับ จริงๆก็เป็นพลาสติกกลุ่มไหนผมก็ไม่แน่ใจฮะแต่ว่าเป็นพวกสารสังเคราะห์นี่แหละครับ เนี่ยฮะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะกลมกลืนเหี่ยวไปทั้งหมดเลยครับเหี่ยวพรุนนะครับเหี่ยวพรุนแล้วก็ฉ่ำนะครับ นะฮะแล้วก็มีความนวลอยู่ในที่ต่ำเห็นไหมฮะ ส่องเข้าไปใกล้ๆจะเห็นครับความนวลจะอยู่ในที่ต่ำแล้วก็ความ เหลืองความฉ่ำจะอยู่บนสันนะฮะความเหลืองความฉ่ำเนี่ย ก็คือของน้ำมันใช่ไหมฮะความนวลก็คือของปูนนะฮะแล้วก็จะมีลักษณะของความ เหี่ยวเป็นร่องเป็นหลุมเป็นอะไรเนี่ยฮะลักษณะของดินก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะลักษณะก้อนดินจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่พลาสติกอัดมามันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับพลาสติกอัดมาจะเรียบกริบเลยครับและกริบแล้วก็ทาสีครับ เนี่ยฮะเห็นบริเวณรอบเม็ดทรายฮะเม็ดทรายเห็นไหมฮะก็จะมี ร่องทรายอยู่รอบๆเม็ดทรายเสมอนะครับเนี่ยฮะก็เป็นลักษณะธรรมชาติของทรายที่อยู่อยู่มานานนะฮะก็จะมีกร่อน อย่างนี้นะครับทั่วๆไปนะครับทรายจะเสมอหมด เสมอค่อนข้างเพราะว่าเป็นทรายร่อนตะแกรงมานะครับเพราะนั้นก็เป็นลักษณะที่สังเกตได้ครับ เนี่ยอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะลักษณะแบบเดียวกันนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตได้เลยครับ นะดูอย่างนี้รอบองค์นะครับรอบองค์ก็จะเห็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับมีนวล มีฉ่ำนะครับมีนวลมีฉ่ำ ถ้าจะเห็น ในจุดอย่างนี้ครับเนี่ยฮะบางส่วนก็จะมีน้ำมันมากหน่อยนะฮะบนสันๆเนี่ยฮะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นนวลฉ่ำแล้วก็พรุนไปหมดเลยนะครับของเก๊ไม่พรุนนะครับสังเกตตรงนี้เลยครับตรงนี้จุดฟันธงง่ายๆเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเมื่อพรุนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะแท้นี่มากกว่าไม่พรุนนะครับ นะเมื่อเราเข้ามาดูด้านองค์พระจริงๆนะครับตัวองค์พระจะเห็นไหมฮะจะเห็นความฉ่ำจากการงอกอยู่บนสันนะฮะและความนวลอยู่ในร่องนะครับ นะฮะอันนี้เข้าใจหลักการแล้วก็จะ ไม่หลงประเด็นนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นความฉ่ำใช่ไหมฮะข้างบนแล้วก็ความนวลข้างล่างแล้วก็ไล่โทนสีไปนะครับไม่สม่ำเสมอเลยนะครับแต่หลักการเดียวกันคือเหี่ยวฉ่ำนวลเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไม่มีเสมอกันนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูไปเรื่อยนะฮะตรงหน้าพระเนี่ยจะเห็นชัดครับเห็นไหมฮะผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นว่าลักษณะอย่างนี้นะฮะจะมีลักษณะความฉ่ำนะฮะของเก๊ก็ทำไงครับของเก๊เขาก็อาจทำกันก่อนแล้วก็ทาน้ำมันครับ การทาน้ำมัน การทำให้กร่อนเนี่ยก็เป็นปัญหาแล้วครับมันจะไม่นุ่มครับมันจะไม่นุ่มจะไม่มน และการทาน้ำมันก็จะไม่ไม่ไม่ขึ้นงอกเป็นชั้นๆแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าของธรรมชาติเนี่ยเขาจะงอกขึ้นเป็นชั้นๆนะฮะชั้นของน้ำมันชั้นของปูนความเหี่ยวความฉ่ำความนวลปรากฏอยู่ ในที่กร่อนเนี่ยครับที่กร่อนนี่ก็จะมีความเหี่ยวเห็นไหมครับไม่เรียบเรียกว่าความเหี่ยวความฉ่ำก็คือบนสันความนวลก็อยู่ในที่ต่ำๆของที่สูงนั่นแหละนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ทำเก๊ยากมากครับ คิดว่าน่าจะทำไม่ได้อันนี้คือความเหี่ยวความฉ่ำความนวลบนสันนะครับบนที่กร่อนข้างบนสันและความเหี่ยวความฉ่ำความนวลในที่ต่ำก็ยังมีครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ฉ่ำ นิดนึงนะฮะนวลมากกว่า และในที่กลางๆนะฮะไม่ถึงกับต่ำมากสูงมากนะฮะหรือที่ข้างๆที่ไม่โดนสัมผัสนะฮะอย่างในซอกซอกขององค์พระเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเห็นความเหี่ยวเห็นไหมครับเห็นมีความฉ่ำเห็นมีความนวลเห็นไหมฮะลักษณะอย่างนี้ เป็นพระที่ทำเก๊ยากมากนะครับใครจะไปทำเก๊ได้ทุกจุดแบบนี้นะฮะแล้วความพรุนของเนื้อนะฮะมวลสารนี้มวลสารพอกกันไปพอกกันมาไม่รู้ตัวกี่ชั้นตัวกี่ชั้นวิธีการไล่ชั้นก็ไปไล่จากจุดกร่อนครับจุดกร่อนจะมองเห็นเนื้อในแล้วก็ไล่ออกมาข้างนอกนะฮะจุดบริเวณเนี้ยใช้สำหรับในการ ไล่ชั้นเนื้อได้อย่างโดยง่ายดายครับ แล้วก็เราจะรู้ว่าชั้นข้างนอกเนี่ยหนากี่ชั้น ก็ไปนับตรงรอยรอยรอยกร่อนตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่านับตรงนี้นะครับ นับตรงนี้มันจะมองไม่เห็นว่ามันทับกันอยู่ ต้องนับตรงที่มีรอยบิ่นรอยรอยรอยกร่อนที่ทำให้เห็นมองเห็นชั้นนะครับ นี่คือหลักการนับชั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนะลองดูนะครับ นะเห็นไหมครับ นะมีความฉ่ำในด้านหลังนะครับ เมื่อเราซูมภาพด้านหลังเนี่ย จะเห็นความฉ่ำและความนวลนะฮะ ไปอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับพระเก๊ไม่มีอย่างนี้ครับ พระเก๊จะเป็นพลาสติกอัดแต่งผิวมาครับ ไม่ไม่มีความหลากหลายอย่างนี้ครับ นะฮะเห็นความหลากหลายเห็นความเหี่ยวไหมครับเหี่ยวคือความไม่เรียบนะความฉ่ำก็คือเป็นจุดๆความนวลก็คืออยู่ในร่องเนี่ยฮะเหี่ยวฉ่ำนวลที่ใช้ในหลักการทั่วไปได้ทุกเนื้อทุกแบบครับ นะ ลองไปดูอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้ขีเม่นนะครับ ขีเม่นจะเห็นว่าองค์นี้ค่อนข้างจะแก่น้ำว่านนะครับแก่น้ำว่านอันนี้น้ำว่านแน่นอนนะสีแบบนี้ไม่ใช่ตังอิ๋วนะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะสีออกแดงหน่อยแก่กว่าองค์ตะกี้หน่อยหนึ่งนะครับก็จะมีลักษณะเดียวกันนะฮะเห็นไหมครับลักษณะเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะมีความฉ่ำอยู่บนสันความนวลนะนวลอันนี้เขาปนกับน้ำว่านก็เลยออกนวลแดงๆนะครับ นะแล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ จุดที่กร่อนไปจะต้องมีความฉ่ำปรากฏให้เห็นนะครับแล้วที่ต่ำๆไปก็จะต้องมีความนวลปรากฏให้เห็นเหมือนกันนะครับเป็นระบบอย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็น ลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมบนสันจะฉ่ำเห็นไหมที่กร่อนไปจะฉ่ำอันนี้คือการงอกของน้ำมัน นี่คือการงอกของปูนนะครับ ปูน บวกน้ำมันคาบๆนะฮะอันนี้น้ำมันเป็นหลักปูนน้อยอันนี้น้ำมันมากเอ้น้ำมันน้อยครับ ปูนมากอันนี้น้ำมันมากปูนน้อยนะฮะเห็นไหม งอกแบบนี้ต่อเนื่องกันไปนะครับต่อเนื่องกันไปนะ ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าระบบเดียวกันนะครับ เนี่ยฮะด้านข้าง ในองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าเห็นไหมครับ จะมีลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยฮะจับ concept จับหลักการนี้ได้แล้วไม่มีพลาดครับ เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ความฉ่ำ ข้างบน ความฉ่ำข้างล่าง สีน้ำว่านข้างบนสีน้ำว่านข้างล่างเห็นไหมมันจะไล่โทนมาเรื่อยๆครับ นะ เนี่ยฮะ ซูมเข้าไปนะครับส่องดูพระปั๊บซูมเลยซูมดูที่หน้าพระเลย จุดที่กร่อนเลยมีอะไร มีความฉ่ำไหมมีฉ่ำแบบไหนฉ่ำแบบเป็นชั้นๆหรือว่าฉ่ำน้ำมันทาใช่ไหมฮะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ นะฮะนี่ฉ่ำแบบเป็นชั้นๆเขางอกมาเห็นไหมฮะ นะเห็นไหมครับ สีสุดตรงยอดกับสีถอยลงไปไม่เหมือนกันเลยฮะเป็นชั้นๆชั้นๆเนี่ยคือความเหี่ยว ความเหี่ยวปรากฏอยู่บน สันที่กร่อน นะฮะเนื่องจากการกร่อนและการงอกใหม่นะฮะ ที่ผมเรียกว่าหลักเจ็ดนะครับ งอกใหม่บนสันกร่อนนะฮะถ้ากร่อนแล้วต้องมีงอกถ้าไม่งอก น่าจะไม่ดีครับ นี่ครับ ดูไปเรื่อยนะ จะเห็นว่ามีลักษณะแตกต่าง ที่สังเกตได้ง่ายในหลักเดียวกันเห็นไหมฮะ นี่ฮะดูง่ายๆเลยครับ ใครมีพระแท้ต้องเอามานั่งส่องดูแล้วจะเข้าใจนะฮะ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับอย่าไปเสียเวลานะครับเนี่ยฮะด้านหลังใช่ไหม เขาเหี่ยวอย่างนี้นะฮะและเส้นลายมือลายมือก็จะเหี่ยวเห็นไหมครับการงอกขึ้นมาเห็นไหมฮะมีความนวลมีความเหี่ยวแล้วก็มีการงอก มีสีอะไรต่อมีอะไรเป็นสีของน้ำว่าน สลับกับสีของปูนที่งอกขึ้นมาเห็นไหมฮะ นี่ครับ ลักษณะการดูอย่างนี้ฮะพอเราดูเราคุ้นตาอย่างนี้แล้วเนี่ย เห็นปั๊บเราก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ลองดูนะครับใครอยากรู้จริงๆมาเรียนตรงๆเลยครับและจะรู้ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ สวัสดีครับ